ทุกวันนี้นะคะมนุษย์เงินเดือนอาจจะไม่ได้ทำงานแค่หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นนะคะแต่ว่าใครหลายคนค่ะก็มีงานงอกเข้ามานะคะบางคนเนี่ยก็อาสาที่จะทำบางคนยินดีที่จะทำแต่ว่าก็มีคนจำนวนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าจริงๆงานเหล่านี้ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากทำนะคะวันนี้อยากชวนมาดูกันดีกว่าว่าเรามีวิธีปฏิเสธงานงอกที่เจ้านายมอบให้เราได้อย่างไรบ้างซึ่งระยะหลังดูเหมือนว่าคนที่จะได้รับงานงอกส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงด้วยค่ะลินดา แบ็บค็อกนะครับซึ่งเป็นศาสตราจารย์เศรษฐศาสตร์แห่งวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนแล้วก็ผู้เขียนหนังสือร่วมของหนังสือที่ชื่อว่า The No Club วิธีหยุดงานล้นมือของผู้หญิงค่ะเขาบอกว่างานนอกเหนือหน้าที่เนี่ยมีความสำคัญต่อองค์กรจริงนะคะแต่บ่อยครั้งนะคะก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อการเลื่อนขั้นของคนที่ทำงานสักเท่าไหร่และไม่ได้มีผลต่อการประเมินผลงานด้วยค่ะสิ่งที่แบ็คร็อกต้องการสื่อไม่ได้บอกว่าห้ามทำงานที่นอกเหนือจากงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะแต่สิ่งที่เขากำลังจะบอกก็คืองานเหล่านี้ควรจะถูกเกลี่ยให้เท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นใครในตำแหน่งไหนที่สำคัญก็คือเพศใดก็ตามค่ะเนื่องจากว่าระยะหลังนะคะดูเหมือนว่างานที่จะเป็นงานนอกเหนือจากหน้าที่ส่วนใหญ่คนที่ต้องแบกรับก็คือเพศหญิงนั่นเองค่ะโดยแบ็คค็อกบอกนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีงานพิเศษที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างผลงานเลื่อนขั้นพนักงานหญิงเนี่ยแหละค่ะมักจะถูกขอให้ทำหน้าที่นั้นจากเจ้านายมากกว่าคนที่เป็นพนักงานผู้ชายนะคะซึ่งจากการสำรวจร่วมกับศาสตราจารย์อีก3ท่านนะคะพบว่าบรรดาผู้จัดการหรือว่า manager เนี่ยมีแนวโน้มที่จะขอให้ผู้หญิงทำงานที่มองไม่เห็นเหล่านี้มากกว่าผู้ชายถึง 50% ค่ะแล้วก็พนักงานหญิงเหล่านี้เองก็มีแนวโน้มจะเป็นอาสาสมัครในงานเหล่านี้มากกว่าเช่นกันด้วยล่ะค่ะถ้าเราพอมีเวลานะคะการที่เราช่วยเหลือองค์กรด้วยการทำงานที่นอกเหนือจากงานที่ต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่สำหรับบางคนค่ะอาจจะมีงานประจำที่ล้นมือมากอยู่แล้วนะคะทำให้การปฏิเสธนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะเรื่องนี้ค่ะทางด้านของริสเวสเตอร์ลุนนะคะซึ่งเป็นศาสตราจารย์เศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กนะคะเขาบอกไว้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราไปทำงานนอกเหนือจากหน้าที่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้รับคำชื่นชมไม่ว่านะคะแต่กลับได้รับคำตำหนิติเตียนอีกด้วยเนื่องจากงานเหล่านั้นนอกจากจะไม่ส่งผลต่อหน้าที่การงานของเราในปัจจุบันแล้วยังเป็นการแบ่งเวลาไปแทนที่เราจะได้ใช้เวลานั้นในการทำงานที่เราถนัดในการที่เราจะพัฒนาตัวเองหรือว่ามีศักยภาพและมีประสิทธิภาพในการทำงานที่เราต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะงานเหล่านี้ยังอาจจะส่งผลต่อค่าตอบแทนที่เราควรจะได้รับด้วยนะคะรวมถึงอาจจะไม่ได้มีผลต่อการเลื่อนขั้นหรือว่าการพิจารณาผลงานในช่วงปลายปีแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งแบ็คคอกนะคะเขาได้ยกตัวอย่างการทำงานของตัวเขาเองในอดีตที่ผ่านมานะคะว่าเขาเป็นนักวิชาการซึ่งนักวิชาการเนี่ยก็ต้องทำงานวิจัยถูกไหมคะซึ่งในขณะที่เพื่อนผู้ชายของเขามีเวลาจดจ่อกับงานวิจัยอย่างเต็มที่จนสามารถทำได้แล้วเสร็จตามเวลาตัวเขาเองกลับไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะเนื่องจากได้รับมอบหมายให้เข้าไปประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆหรือว่าส่วนงานต่างๆอย่างต่อเนื่องจนไม่มีเวลาโฟกัสกับงานวิจัยและท้ายที่สุดงานวิจัยก็ไม่แล้วเสร็จค่ะซึ่งทำให้เขาเห็นนะคะว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการรู้จัก SayNo หรือว่าปฏิเสธนะคะแต่ต้องปฏิเสธแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นค่ะวิธีแรกเลยนะคะคือให้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมานะคะสิ่งสำคัญค่ะคือ 1-2 วันต่อสัปดาห์เนี่ยควรจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานเกี่ยวกับหน้าที่การงานของตัวเองสักหน่อยนะคะแล้วก็ลองเลียบๆเคียงๆถามดูก็ได้นะคะว่าองค์กรคาดหวังอะไรบ้างหรือความคาดหวังของทีมที่มีต่อตัวเองนั้นคือแบบไหนนะคะจากนั้นก็ประเมินดูความหนักเบาของงานแล้วก็ความสามารถในการจัดการของตัวเราที่จะสามารถตอบสนองต่อความคาดหวังดังกล่าวได้ดังนั้นเมื่อได้ข้อมูลแล้วนะคะเราก็พิจารณาต่อ2ส่วนด้วยกันค่ะ1ก็คืองานที่เป็นงานงอกที่เราได้รับมอบหมายมามีส่วนช่วยพัฒนาตัวเราในด้านไหนบ้างหรือเปล่านะคะถ้าใช่ไปต่อได้ค่ะกับอีกส่วนหนึ่งนะคะต้องตอบคำถามให้ได้ก็คืองานเหล่านั้นเป็นงานที่เราชอบทำหรือเปล่าถ้าใช่การที่เราจะ say yes ก็คงไม่ใช่ปัญหานะคะแต่ถ้าเราตอบไม่ทั้งสองส่วนคือไม่ได้ช่วยพัฒนาทักษะเราเลยแล้วก็ไม่ได้ชอบทำด้วยนะคะอาจจะสามารถ say no ได้ค่ะและเมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญของงานที่เราต้องรับผิดชอบแล้วนะคะเราก็จะรู้ค่ะว่าเราควร say yes กับอะไรหรือว่า say no กับอะไรบ้างนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเรารับปากใครที่จะทำงานหรือว่าช่วยเหลือไม่ว่าจะงานที่เรารับผิดชอบหรืองานที่นอกเหนือจากความรับผิดชอบของเราแล้วเราก็ควรทำให้ดีที่สุดค่ะแต่ถ้าเรารับมาแล้วทำได้ไม่ดีนะคะหรือว่าทำได้ไม่เต็มที่การปฏิเสธหรือว่าการพูดว่าไม่เป็นสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนค่ะข้อที่2นะคะต้องปรับทัศนคติตัวเองก่อนค่ะให้เราเนี่ยรู้สึกโอเคนะคะกับการพูดว่าไม่คนเราปฏิเสธได้ค่ะแบบเขาบอกว่าการพูดเนี่ยง่ายกว่าการลงมือทำนะคะหมายความว่าหลายคนโดยเฉพาะบรรดาผู้หญิงเนี่ยมักจะรู้สึกลำบากใจค่ะเวลาที่จะปฏิเสธออกมาว่าไม่ได้จริงๆไม่สามารถนะคะหรือว่าไม่สะดวกที่จะช่วยเหลือซึ่งผลการศึกษาก็พบนะคะว่าผู้หญิงรู้สึกยากมากเลยที่จะปฏิเสธเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมค่ะดังนั้นนะคะถ้าเราจะปฏิเสธนะคะจงปฏิเสธด้วยความจริงใจนะคะอย่าไปพยายามอธิบายหรือว่าหาข้อแก้ตัวค่ะว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้เพราะว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเราเขาไม่ได้อยากฟังนะคะว่าเหตุผลหรือว่าคำแก้ตัวของเราคืออะไรเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆดังนั้นถ้าช่วยไม่ได้ก็บอกไปเลยว่าช่วยไม่ได้แต่หาทางออกให้กับเขานะคะเช่นเราสามารถแบ่งงานนี้ออกเป็นส่วนๆแล้วให้แต่ละคนช่วยกันทำส่วนละนิดส่วนละหน่อยได้หรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนวิธีที่3นะคะควรจัดตารางงานให้เหมาะสมทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้มีการโยนงานหรือว่าเกี่ยงงานกันนะคะผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะว่าเป็นหน้าที่ขององค์กรแหละค่ะที่ต้องจัดสรรตารางนะคะเพื่อเห็นกำหนดงานที่ชัดเจนแล้วก็เห็นว่างานนี้เป็นงานที่พนักงานคนหนึ่งรับไปทำแล้วรอบหนึ่งคราวนี้เวียนไปที่พนักงานคนอื่นๆบ้างนะคะจะได้ไม่ปล่อยให้พนักงานคนนั้นรู้สึกแย่ด้วยการเป็นคนที่รับแต่งานที่นอกเหนือจากงานที่ต้องทำเพียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธด้วยตัวเองค่ะนายจ้างมีบทบาทกับเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะคะเพราะไม่ควรไปไหว้วานใครหรือว่าไปขอความช่วยเหลือใครเพียงเพราะเขาเองไม่น่าจะปฏิเสธนะคะแต่ควรไหว้วานคนที่เขาเองเหมาะกับการทำงานนั้นมากที่สุดแล้วก็ควรกระจายงานไปให้คนอื่นๆด้วยจะได้ให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาต้องแบกรับจนเกินไปค่ะและนอกจากนี้นะคะอาจจะมีรางวัลให้กับงานนอกหน้าที่ดังกล่าวด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องจัดสรรแหละค่ะว่าให้งานนอกหน้าที่เหล่านี้มีความเท่าเทียมกันมากที่สุดค่ะรู้แบบนี้แล้วนะคะดูเหมือนว่าการที่มีงานงอกมาเสมอเนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันทั้ง3ส่วนนะคะองค์กรก็มีบทบาทสำคัญนะคะนายจ้างเองก็เป็นคนที่เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะส่วนลูกจ้างเองก็ต้องรู้นะคะว่าเรารับได้แค่ไหนนะคะให้เรายังพอมีรูมนะคะที่จะทำงานเดิมที่เราได้รับผิดชอบให้ดีที่สุดแล้วก็ต่อยอดเติบโตไปในอนาคตด้วยนะคะอย่างไรก็ตามถ้าเราพอทราบอยู่แล้วแหละค่ะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะเป็นอาสาสมัครดังนั้นเวลาที่เรามีงานงอกนายจ้างเองก็ไม่ควรขออาสาสมัครนะคะแต่ควรจะผลัดเวรสลับกันทำมากกว่าเพื่อให้ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือองค์กรในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนั่นเองค่ะน่าจะเป็นวิธีการนะคะที่ช่วยให้เราสามารถที่จะต่อกรกับนายจ้างหรือว่าองค์กรได้นะคะในด้านของการทำงานนอกเหนือจากงานที่เราต้องรับผิดชอบค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ